สวัสดีเลยครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับประจำวันที่ 27 เดือนพฤษภาคมครับของช่วงที่ 2 ของวันนี้เลยครับวันนี้เกี่ยวกับตลาดซื้อขายฟุตบอลอย่างเช่นทุกวันอยู่แล้วครับเป็นทางฝั่งของราชันมังกรกันหน่อยครับเป็นคิวของราชบุรี FC ครับเมื่อทางฝั่งของทางด้านเสี่ยฟุกออกมายืนยันเลยครับว่าทางฝั่งของราชบุรีได้จัดการปิดดิวในรุกชาวฝรั่งเศสครับเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในฤดูกาล 2025 นี้นะครับโดยทางฝั่งของราชบุรี FC นั้นครับทีมในศึกบอลรีโวไทยลีกครับที่ทำผลงานได้ดีครับจบอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนในฤดูกาลนี้นอกจากนี้ครับยังผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศทั้งฟุตบอลของรีโวครับและช้างเอฟเอครับโดยล่าสุดเลยครับทางด้านเสี่ยฟุกหรือคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาประธานสโมสรของราชบุรี FC ครับก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของทางฝั่งของนักเตะที่มีชื่อว่าโรแมง ฮาบรานเลยครับแนวรุกคนใหม่ชาวฝรั่งเศสในวัย 30 ปีครับที่เข้ามารวมลาไล่ลาความสำเร็จในฤดูกาล 2025 กับราชบุรี FC นะครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของทางด้านโรแมง ฮาบรานนั้นครับเคยเป็นเด็กฝึกในอะคาเดมี่ของปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนจะย้ายเข้าไปเล่นในลีกของเบลเยียมต่อด้วยลีกของทางด้านสเปนลิทัวเนียฝรั่งเศสและล่าสุดเลยครับกับสโมสรอย่างทางด้าน FC คาบกาซิมเลยครับในลีกรองของอิสราเอลนอกจากนี้ครับยังเคยติดทีมชาติฝรั่งเศสครับในชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีมาแล้วอีกด้วยแหละครับข่าวสารที่ 2 ครับเราไปต่อที่เดอะแรบบิทกันหน่อยครับ import เช่นกันเลยครับเมื่อทางฝั่งของ บีจี ปทุมอดีตแชมป์ไทยลีก1สมัยครับเมื่อฤดูกาล 2020 ได้ทำการปิดดิวคว้าตัวนักเตะที่มีชื่อว่าสลาวิซาบ็อกดาโนวิชเลยครับในด่านจากสโมสร RI เลยครับทีมลีกรองของซาอุอาระเบียเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยทางฝั่งของนายทวารชาวบอสเนียครับในวัย 31 ปีส่วนสูงอยู่ที่ 193 เซนติเมตรย้ายมาจากสโมสรในลีกกรีซเลยครับเข้ามาเฝ้าเสาให้กับสโมสรอาวายเมื่อเดือนกันยายนครับปี 2024 ส่วนผลงานกับทีมในฤดูกาลนี้ครับลงเล่นในลีกไปทั้งหมด 32 นัดเสียไป 44 ประตูเก็บไปได้ 6 คลีนชีทแต่ทว่าทางฝั่งของอาวายนั้นครับต้นสกัดได้จบอันดับที่ 16 ของตารางแข่งไปทั้งหมด 34 นัดมี 30 คะแนนตกชั้นจากลีกรองเป็นที่ล่าสุดเลยครับและส่วนการค้าแข่งของทางฝั่งของทางด้านบ็อกดาโนวิชนั้นครับเคยค้าแข่งในลีกของทางด้านเซอร์เบียถึง 5 สโมสรด้วยกันลีกของทางด้านกรีซและ 2 สโมสรจากลีกของทางด้านซาอุอาระเบียเลยครับโดยสับทางฝั่งของทางด้านซาลาวิซาบ็อกดาโนวิชนั้นครับเชื่อว่าจะเข้ามาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับทางฝั่งของสารนนท์อนุอินที่ในฤดูกาลนี้ครับลงเล่นในศึกไทยลีกไปทั้งหมด 21 นัดเสียไป 23 ประตูเก็บไปได้ 4 คลีนชีทในช้อปปี้คัพครับลงเล่นไป 4 นัดเสีย 5 ประตูเก็บไป 1 คลีนชีทใน FA ครับลงเล่น 3 นัดเสียไป 4 ประตูเก็บไป 1 คลีนชีทลงเล่นในลีกครับ 1 นัดเก็บไปได้ 1 คลีนชีทและสิงคโปร์คัพก็ลงเล่นไปทั้งหมด 3 นัดเสียไป 4 ประตูด้วยกันเลยครับซึ่งก็จะเหลือการแข่งขันในรอบรองครับนัดที่ 2 ที่ BG นั้นครับจะพบกับทางฝั่งของแทมปิเนสโรเวอร์ในวันนี้เลยครับวันที่ 27 พฤษภาคมเวลา 18:45 25 นาทีเป็นต้นไปเลยครับข่าวสารที่3ครับถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลปราสาทสายฟ้าเลยครับเมื่อทางฝั่งของบุรีรัมย์ต่อสัญญากับทางฝั่งของกิเยเมบิสโซลีไปจนถึงปี 2028 นั่นเลยแหละครับโดยซึ่งทางฝั่งของเว็บไซต์ไทยฟอร์มิแกตนั้นครับที่คอยอัปเดตมูลค่านักเตะจากทั่วโลกเลยครับล่าสุดเลยครับได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดของกิเยเมบิสโซลีถูกขยายสัญญากับบุรีรัมย์ครับไปจนถึง 30 มิถุนายน 2028 โดยทางฝั่งของกิเยเมบิสโซลีนั้นครับปัจจุบันครับมีมูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ประมาณ 74 ล้านบาทก่อนที่จะถูกขยายสัญญาครับให้อยู่ช่วยทัพบุรีรัมย์ออกไปอีก 3 ฤดูกาลและสำหรับกิเยเมบิสโซลีนั้นครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ครับหลังจากลงสนามไปทั้งหมด 59 นัดรวมทุกรายการยิงไปถึง 40 ประตูทำไป 9 แอสซิสต์ก่อนที่จะถูกขยายสัญญาออกไปในที่สุดแหละครับประเด็นข่าวสารที่ 4 ครับถือว่านักเตะคนนี้เนื้อหอมสุดๆณขณะนี้เลยครับอดีตเบ็กซ้ายของทางด้านประจวบเลยครับเนื้อหอมสุดๆครับมีหลายทีมหลายระดับเลยครับตามปรุงจีบอยู่เลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของสหรัฐปองสุวรรณนั้นครับเบ็กซ้ายที่ได้หมดสัญญากับประจวบหลังจบฤดูกาลนี้ครับได้รับความสนใจจาก 3 ทีมที่อยากจะคว้าตัวอดีตนักดาวเตะของทางด้านบีจีปทุมชุดคว้าแชมป์ไทยลีก 2020 ไปร่วมทีมโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของเจ้าปลื้มนั้นครับในวัยย่าง 29 ปีอยู่ในวัยที่พอดีพอเหมาะเลยครับทำผลงานกับทัพต่อพิฆาตในฤดูกาลนี้ครับรวมทุกรายการลงเล่นไปทั้งหมด 14 นัดยิงเป็น 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ก็ได้รับความสนใจเลยครับจากสโมสรสุโขทัย FC ที่เป็นตัวเต็งครับที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมนอกจากนี้ครับก็ยังมีทีมจากไทยลีกนะครับที่สนใจอยู่อีก 2 สโมสรก็คือนครราชสีมาบาร์ซีและลำพูนบริเออร์เช่นเดียวกันเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของสหรัฐปองสุวรรณนั้นครับผ่านการค้าแข่งทั้งสโมสรภูเก็ต FC บีจีปทุมเชียงใหม่ FC ที่ได้ยืมตัวไปและพีทีประจวบในฤดูกาล 2021 จนถึงฤดูกาล 2022 ก็ถูก BG ปล่อยยืมจากนั้นครับในฤดูกาล 2023 ครับก็ถูกปล่อยขาดเลยครับไปอยู่กับประจวบค้าแข่งกับทีมจนจบฤดูกาลนี้เลยครับข่าวสารต่อไปครับไปต่อที่ทางฝั่งของศิวรักษ์เทพสูงเนินกันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของเจ้าแชมป์อะไรครับออกมาเปิดใจหลังบุรีรัมย์คว้าถ้วยใบที่ 3 ของฤดูกาลนี้แหละครับ โดยในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าแชมป์หรือศิวรักษ์เทพสูงเนินนั้นครับผู้รักษาประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้ถูกจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองไทยได้มากที่สุดจำนวน 10 สมัยกับบุรีรัมย์เพียงแค่สโมสรเดียวก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังทีมได้ถ้วย FA คัพอีกไปครับมาครองเป็น 7 สมัยโดยได้ออกมายอมรับเลยครับว่าดีใจมากเลยครับที่ได้เป็นแชมป์และดีใจกับผู้ร่วมทีมทุกคนถ้าเป็นพระผมก็พระรุ่นแรกได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในทีมมากมายกว่าบุรีรัมย์จะมาถึงจุดนี้ท่านประธานสโมสรทั้งสองท่านครับได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจมากจริงๆเป็นเหตุผลครับหลักๆที่เราประสบความสำเร็จในทุกวันนี้จากวิสัยทัศน์ของทั้งสองท่าน อาการบาดเจ็บล่าสุดครับก็ถือว่าเจ็บหนักอยู่เลยครับกว่าจะหายกลับมาก็เหนื่อยพอสมควรตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยหลังจากนี้ครับเรื่องอนาคตก็ต้องดูกับอาการบาดเจ็บอีกทีต้องขอขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ครับที่เข้ามาเชียร์เรายังมีถ้วยอีกใบเลยครับที่จะให้ลุ้นในวันที่31พฤษภาคมนี้ก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆเลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของแชมป์ศิวรักษ์นั้นครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยครับได้จารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองไทยครับได้มากที่สุดจำนวน10สมัยกับบุรีรัมย์เพียงแค่สโมสรเดียวก็คือในปี 2011 2013 2014 2015 2017 2018 2021 2022 23 และปีล่าสุดก็คือ 2024 เลยครับซึ่งสำหรับบุรีรัมย์นั้นครับก็ยังมีลุ้นอีกหนึ่งถ้วยเลยครับในซีซั่นนี้ครับโดยเตรียมลงสนามในรอบรองชนะเลิศหรือรอบชิงชนะเลิศครับในศึกบอลรีโวคัพพบกับลำพูนวอริเออร์ที่สนามบีจีสเตเดียมในวันเสาร์ที่31พฤษภาคมครับเวลา 18 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ